คือต้องบอกก่อนว่ามีสินค้าแบรนด์แบรนด์หนึ่งมาให้เราทดสอบสไตล์แบบ Midnite Garage เลย สินค้าของเขาเนี่ยของดีมีคุณภาพอยู่ที่สนาม Spirit Adventure Ground นะครับ พี่ลากออกไปได้ปะ
I love you.
ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ อี พี นี้ผมไม่ออกไปไหนแล้ว อยู่ที่อู่ดีกว่านะ ไม่ออกแล้ว เรามาทดสอบสไตล์ Midnite Garage ของเราดีกว่าเนาะคือต้องบอกก่อนว่ามีสินค้าแบรนด์แบรนด์หนึ่งมาให้เราทดสอบสไตล์แบบ Midnite Garage เลย เขาบอกว่าตัวสินค้าของเขาเนี่ยของดีมีคุณภาพ แล้วก็อายุการใช้งานที่ยาว แล้วก็มีการรับประกันที่แบบยาวนานกว่าสินค้าทั่ว ๆ ไป เป็นสินค้าอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วจังหวะเผอิญเนี่ยเราก็เป็นวัยรุ่น TikTok ไถไปไถมา เราเจอสนามสนามหนึ่งเป็นสนามแบบเรียกว่า motocross rally เราจะเอารถไปทดสอบเดี๋ยวไปดูนะครับว่าสินค้าอะไรที่จะใส่กับรถเราแล้วไปทดสอบยังไงสไตล์ Midnite Garage นะครับไปไปดูสินค้ากันดีกว่า อยู่กับสินค้าตัวนี้แล้วนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูคือสินค้าโช้คอัพนะโช้คอัพรถยนต์นั่นเองแบรนด์ พี อาร์ ที นะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทเสรีวัฒนานะ ต้นกำเนิดบริษัทถือกำเนิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด อ่ะซึ่งแบบยาวนานมากในประเทศไทย แล้วก็เป็นบริษัทที่นำเข้าอะไหล่รถยนต์แทบทุกประเภทเลยทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นมีหมดนะ มีเยอะแค่ไหนถ้าเพื่อนๆอยากรู้ย้อนคลิปกลับไปดู เราเคยเอาผ้าเบรก Brembo มาทดสอบแล้ว โดยบริษัทเสรีวัฒนาเนี่ยแหละมาให้เราทดสอบผ้าเบรก Brembo เราไปถ่ายที่บริษัทด้วยถ้าเพื่อนๆอยากเห็นก็ย้อนกลับไปดูแล้วกันนะครับวันนี้สินค้าให้เราลองอีกแล้วเขามั่นใจว่าสินค้าเขาดีในการนำเข้ามาเนี่ยแบรนด์โช้ค พี อาร์ ที เนี่ยเป็นสินค้า โอ อี เอ็ม นะครับผลิตมาให้กับรถยนต์ โอ อี เอ็ม มาตั้งแต่ยาวนานแล้วนะครับถึง ยี่สิบเจ็ด ปีนะเป็นสินค้าที่แบบตั้งแต่ โอ อี เอ็ม และทำนู่นนี่ให้ทุกแบรนด์และตอนนี้เขาผลิตแบรนด์ของเขาเป็นแบรนด์ พี อาร์ ที มาแล้วนะโช้คอัพตัวนี้เป็นโช้คอัพที่ โอ อี เอ็ม นะต้องบอก โอ อี เอ็ม นะครับไม่ใช่ของซิ่งนะที่แบบปรับนู่นนี่นั่นได้คือของ โอ อี เอ็ม เลยหน้าตาจะเป็นกล่องเขียวนะแต่ตัวช็อคอัพจะเป็นสีแบบสีบรอนซ์เงินซึ่งรายละเอียดในการทำทรงทำสีเขาก็ค่อนข้างใส่ใจนะเปิดกล่องมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นี่ช็อคอัพข้างหน้านะครับแล้วดูข้างหลัง ตัวโช้คที่ผมมากล้าลองอ่ะคือเขาบอกว่าดีแทนช็อคอัพเดิมแล้วก็ข้อดีของตัวช็อคอัพตัวนี้คือมันลุยทุกสภาวะขนของหนักใช้งานแบบหนักๆได้เลยเขาเขาการันตีขนาดนั้นเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวโช้คอัพตัวแกนโช้คเนี่ยมีความใหญ่ถึง สิบแปด มิลนะแล้วก็มีการอัพอัพเกรดพวกน้ำมงน้ำมันอะไรเพิ่มขึ้นมาเพื่อรองรับนี่ดูดิ ความใหญ่ของแกนโช้คเนี่ย คือเขามาลองเขาบอกว่าไปลองเลยผมว่าเฮ้ยลองเนี่ยผมจะลองยังไงดีเอามาลองเนี่ยมาขับธรรมดาทั่วไปก็ดูไม่น่าสนใจเนาะแล้วก็ช็อคอัพเราอาจจะไม่เห็นประสิทธิภาพเต็มที่เนาะผมเลยจะติดตั้งให้เจ้า Toyota Revo รถที่เราใช้งานประจำขนของนู่นนี่ประจำอยู่แล้วติดตั้งเข้าไปและเราไปลุยแบบสไตล์แรลลี่มอเตอร์คอร์สลุยแบบไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็ต้องไปไปให้มันสุดๆเลยเออเดี๋ยวเราไปทดสอบไปลองลุยพร้อมๆกันนะเนี่ยต้องบอกก่อนข้อดีสำหรับรุ่นนี้นะคือรับประกันสามปีนะครับระยะทาง หกหมื่นหกพัน กิโลนะโดยปกติแบรนด์ช็อคอัพทั่วไปไม่มีแบรนด์ไหนกล้ารับประกันยาวนานขนาดนี้นะเพราะเต็มที่หกเดือนหนึ่งปีเต็มที่แล้วนี่ระยะทาง หกหมื่นหกพัน กิโลอ่ะถ้าเราซื้อสองชุดเนี่ยโดยปกติรถยนต์ทั่วไปเราใช้ประมาณแสนกิโลแล้วก็เปลี่ยนรถแล้วเนาะรถยนต์พังแล้วเราซื้อสองชุดเนี่ย หกหมื่นหกพัน กิโลยังเคลมไม่ได้อยู่เลยอ่ะเลย หกหมื่นหกพัน ซื้ออีกสักชุดหนึ่งเป็นอะไรและราคาก็จับต้องได้นะเพราะเป็นสินค้าแบรนด์ โอ อี เอ็ม ทั่วไปทดแทนอะไหล่เดิมได้เนาะเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตั้งให้เจ้า Toyota Revo แล้วเราไปทดสอบสไตล์ Midnite Garage กันเลยเนาะไป ติดตั้งโช้คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พี อาร์ ที นะเราติดตั้งแล้วแต่เรายังไม่ได้ทดสอบรถเพราะว่าวันนี้มืดแล้วแล้วจริงๆใจเราอยากจะไปทดสอบที่สนามด้วยไปที่สนาม Spirit Adventure นครนายกนะครับเป็นสนามแบบสไตล์ออฟโรดลุยๆแต่เขาบอกว่ารถต้องพร้อมอ่ะช่วงล่างต้องได้อ่ะถ้าไม่ firm ไม่พอนะรถมันไปไม่รอดนะเราลองดูซิว่าโช้คตัวนี้จะทำให้เรากลับมาได้ไหมหรือเราจะตีลังกาติดอยู่ที่นั่นไม่รู้เราต้องลองสไตล์ Midnite Garage นะครับเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้เราไปทดสอบโช้คแบบเต็ม steam เลยว่าโช้คตัวนี้ผ่านไหมผ่านบอกผ่านไม่ผ่านเพื่อนๆจะเห็นในคลิปเลยเนาะยังไงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไปลุย วาร์ปมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่นครนายกนะครับอยู่ที่สนาม Spirit Adventure Ground นะครับ ว่าเราไปไม่ได้ทั้งหลายเลยมั้ง สำหรับ test รถด้วยหมายถึงว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็มีการสอนระบบตั้งแต่ basic พื้นฐานยันขั้น advance สี่ล้อคืออะไรขับเคลื่อนทั้งล้อหน้าและล้อหลังไปพร้อมๆกันแต่วันนี้รถเรามาขับเคลื่อนสองล้อแต่เราอยาก test โช้คไงอยากรู้ว่าตัวโช้คเนี่ยมันลุยได้แค่ไหนเราก็เลยต้องมาลองกันที่สนามแต่สนามเมื่อกี้เราลองไปวนดูแล้วสนามค่อนข้างจะโหดมากเลยคือนี่มันไปแทบไม่ได้เลยว่ะได้ขับสองอ่ะผมนะพี่ลากออกไปได้ปะ ขับเคลื่อนสองล้ออาจจะวิ่งได้ไม่เต็มลายของเขา station มีทั้งหมด สิบ station สิบเอ็ด สิบสอง station เลยเยอะนะ แต่ตัวรถเราอาจจะไปไม่ได้ผมเลยจะลุยเอาเท่าที่เราลุยไหวดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูว่าสนามโหดแค่ไหน แต่ที่เนี่ยดีตรงที่ว่าเขามีสอนไงมี instructor คอยแนะนำแล้วก็สอนขับด้วยว่าขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยขับแล้วลุยเป็นยังไงติดตรงไหนทำยังไงดูลายดูเพื่อเวลาเข้าป่าหรือการเกิดเหตุการณ์จริงๆในป่าที่รถธรรมดาเข้าไปไม่ได้ แต่รถเราก็ไม่ได้ลุยขนาดนั้น แต่เรามาทดสอบโช้คเพื่อให้ลุยขนาดนั้นเลย อยากรู้ว่าโช้คมันจะรอดไหม เพราะว่าพื้นถนนก็ค่อนข้างจะแบบทั้งลื่น ทั้งโยก ทั้งเนินเอียงไปเอียงมา และเราจะรอดกลับไปบ้านไหม จะติดหล่มคาอยู่ที่นี่หรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะ วันนี้ไม่มีทีมงาน เรามาขอสถานที่เขาเพื่อถ่ายทำของเราเนี่ยไม่มีทีมดูแลเลย หมายความว่าคือถ้ารถเราติดก็จะมีพี่คนเดียวที่เขาพาไปดูลาย ซึ่งไม่น่าพาเราออกไปได้ อาจจะต้องนอนที่นี่ติดอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ได้กลับ อย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะ เออเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับ เดินทางจากบางนามาเนี่ยแค่ สิบสี่ ชั่วโมงเองแป๊บเดียว <laughs> นครนายกนิดเดียวนิดเดียวใกล้ๆเนาะไปไปเราก็มาอย่างเงี้ยดูดิไป ลุยเลยเดี๋ยวเราไปทดสอบสนาม Spirit Adventure Ground ดูซิว่าเป็นยังไงกับโช้ค พี อาร์ ที ตัวโช้คจะเป็นยังไงจะรอดไม่รอด เดี๋ยวรู้กันนะ ตัวสนามแบบที่รู้อะว่าสนามโหดมาก คือวันนี้บังเอิญว่าฝนตกแล้วสนามค่อนข้างจะเป็นหญ้าด้วย แล้วหญ้าโดนน้ำเกิดอะไรขึ้นลื่นแต่ไม่รู้ว่าเป็นไง เราต้องลองเราต้องลองอยากรู้ต้องลองสไตล์ Midnite Garage เดี๋ยวไปลองตาม station ต่างๆ อาจจะไม่ครบแบบที่บอกเนาะเราไปเริ่ม station แรกเลย เลยลุยเลยลุยกันเลย มาถึง station แรก กำลังลงแบบ โอ้ยไปได้แต่คงเฉียวอะคงเฉียวอะ คือจริงๆอะต้องไปข้างๆนะแต่เราเราไปได้แค่นี้นะเราเลี้ยวขึ้นก็จะติดนะ นี่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห station แรกผ่านมาง่ายไม่ใช่อะไรนะเพราะว่า เราหลักไงถ้าขับสี่ต้องไปอีกทางหนึ่งไม่รอดเดี๋ยวไม่รอดเดี๋ยวไป station ต่อไป มา station ต่อไปขอตั้งใจขับหน่อยนี้เพราะว่ามันเป็นเนินหลังเต่าอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันต้องไปแบบ ตัวโช้คก็ต้องทำงานเต็มระบบอะยืดสุดหดสุด ยืดสุดหดสุด เต็ม steam อยู่แล้ว โอ้ยถ้าติดตรงไหนเขาจะช่วยเราเปล่าไม่รู้เหมือนกันโดยปกติเขาจะมีคอร์สเรียนไงและคอร์สเรียนเนี่ยจะมีทีมงานทุกอย่างคอย safety แต่วันนี้สนามเขาไม่ได้มีการจองคอร์สไม่มีอะไรก็ไม่มีคนดูแลมีพี่ที่เขาดูแลประจำอยู่คนเดียวที่เขาพาไปลองขับไงก็เลยต้องบอกว่าถ้าเราติดหล่มเดือดร้อนแน่นอนเนาะแต่ถ้าเรามาวันที่เขาเขาใช้สนามก็ไม่ได้เพราะมันสนามแห่งนี้ต้องเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อไงส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเดี๋ยวไป station ต่อไปต่อไป แต่คือเขาบอกว่าความสูงเขาทำมาสำหรับแบบรองรับรถ รถ standard เลย โอ้โห เต็มระบบเต็มระบบ ไม่รู้โช้คเป็นไงแต่สาม feeling ตอนนี้คือการยืดการหดคือไม่รู้สึกอะไรรถมันก็ยังไปแบบค่อนข้างจะซับหมายถึงว่ารถมันมันไม่ได้แบบเฮ้ยเอาไม่อยู่รถมันดิ้นเพราะว่าเราลองแบบเต็มโช้คนะยืดเต็มประสิทธิภาพโช้คเหมือนกันนะก็ยังไปได้เดี๋ยวจะมี station ต่อไปจะเป็นลงลุยน้ำแล้วลุยน้ำแล้วอาจจะไม่ได้เห็นภาพต้องแกะ GoPro ออกก่อน นี่จริงๆเป็นทางแบบค่อนข้างจะไม่ได้ขรุขระแต่เราลองวิ่งแบบลุยๆนะให้ดูรถมี action โช้คมีการเต้นของโช้คหน่อยเนาะ สถานีต่อไปคือน้ำล้วนๆยาวๆเป็นหินเนาะสถานีสุดท้ายแล้วของสนามจริงๆมีเยอะนะแต่รถเราไปได้แค่นี้จริงๆเนาะไปลุยต่อไป เราไม่มีเกียร์ไฮอ่ะ
เฮ้ยมันขึ้นได้ว่ะ
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ว่ะเอ๊ะมันต้องได้เหรอวะ ไม่รอด
ถ้าเร็วๆไหวไหม
น่าจะไป
ไหว
เราขับสองอ่ะไหวป่ะ โอ้ยไม่ไหว
ไม่ไหวก็ลงมา
อีกนิดเดียวเองนะ ลุยกันเต็มที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราอยากไปทดสอบหนักกว่านี้แต่เมื่อกี้ลอง station สองที่ขึ้นเนินเป็นไงเพื่อนๆเห็นบ้างนะติดลมติดอยู่ตรงกลางคือซึ่งเป็นรถขับสองด้วยแหละสถานที่แห่งนี้เขาต้องการแบบว่าสอนอบรมเรื่องรถขับเคลื่อนสี่ล้อขับรถลุยป่าในสถานการณ์จริงๆเนาะ Spirit Adventure Ground นะครับที่นี่เขารับสอนด้วยแล้วก็เป็นสถานที่แบบไว้มาลองทดสอบรถเราก็ได้คือติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เพจตามนี้เลยนะเข้ามาได้เลยแล้ววันนี้เรามาทดสอบเรื่องโช้ค พี อาร์ ที สำหรับผมติดตั้งเข้าไปวิ่งทางเรียบทางไกลจากกรุงเทพมาจนถึงนครปฐมการใช้งานจริงกับถนนผมถือว่าไม่แบบกระเด็นกระดอนนะตอนแรกผมรู้สึกว่าโช้คตัวนี้ที่เขาบอกแล้วปรับเรื่องน้ำมันแล้วเป็นแกนสิบแปดมิลน่ะขับใช้งานจริงๆมันอาจจะไม่ดีส่วนตัวไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแล้วพอมาสถานที่แบบลองทดสอบโช้คแบบจริงๆจังๆเลยลุยจริงๆมีการยืดของโช้คมีการ bump rebound แบบเต็มที่เต็ม steam นะครับสำหรับผมถือว่าผ่านใช้ได้เลยไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยนะเพราะว่า โช้คมันค่อนข้างซับตัวถ้าโช้คไม่ได้เนี่ยในการยุบและกระเด็นกระดอนรถมันจะโคลงเคงกว่านี้แต่เราก็ทดสอบเต็มประสิทธิภาพของรถขับเคลื่อนสองล้อด้วยแหละคือที่เขาผลิตมาไม่ได้ใช้งานขนาดนี้หรอกลุยบุกบั่นขนาดนี้มันไม่ใช่ขนาดนี้แต่เขาเน้นเรื่องของการบรรทุกแล้วก็การลุยบ้างเขามาให้ลองเราก็ลองหวังว่าจะสะใจนะ พี อาร์ ที นะมาให้เราทดสอบเสรีวัฒนาส่งสินค้ามาอีกทดสอบอีกมีอะไรอยากให้ลองลองได้หมดนะครับยังไง อี พี นี้ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้วเพราะว่าตอนนี้ใกล้มืดแล้วนะแดดจ้าเลยแต่ใกล้มืดแล้วฝนจะตกฝนจะตกเขาใหญ่นครนายกตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยกลับบ้านเราก่อนดีกว่านะเจอกัน อี พี หน้าครับฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะฝากติดตามดูด้วยว่า อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรอีกนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ